ไอโยวันนี้มาทำอะไรคะ
รับหมา
รับหมา รับหมาที่ เอ่อ สายการบินนกแอร์ ไหนดูดิ ไหนดูล้อชายดิ
ปูติน
โอ้ยไม่เห็นหน้าเลยเห็นแต่หัวดำ ล้อชาย
ปูติน
ล้อชายอย่าไปกินหรอก
ปูติน
ล้อชาย
ปูติน
ล้อชาย
ปูติน เขาชื่อปูติน
ฮะ
ปูติน
เสร็จแล้วเหรอ ล้อชาย
ปูติน
เอาเอาถือมาดิ
เห่าอะเห่าแล้วด้วยนะ
เอาแล้วเหรอ
เห่าใส่ด้วย
ไหนดูดิโอ้ยหาเจอเจ้าของแล้วเหรอ
เห่าใส่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อน
เอ้ย สวัสดีค่ะ เขาเล่นกับเพลงด้วยอ่ะ เขาเล่นเขาร้องเหรอลูก เงี้ยเงี้ย โอ้กินน้ำ น้ำเหรอหิวน้ำ สวัสดีค่ะ